สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้องๆ วันนี้พี่กวินก็จะมาทำขนมจำปาดะนะคะ คือว่าจำปาดะนี่นะคะ มันมียางเนาะ ถ้าจะทำจำปาดะมันต้องมีอุปกรณ์ค่ะ ถุงมือค่ะ ถุงมือเนาะ ต้องมีน้ำมัน น้ำมันคือว่า เราเอามาทามีดนะคะ ไม่งั้นยางมันจะติดมีดเนาะ นี่ค่ะ จำปาดะนี่กินอร่อยเนาะ แต่ว่ามันยางค่ะ ยางมันติดเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวพี่กวินจะมาปอกจำปาดะนะคะ กินง่ายนะ แต่ว่าเวลาปอกน่ะ มันจะมียางติดมือเนาะ โอเคค่ะ เมื่อไม่เป็นการเสียเวลามาปอกกันนะคะ ขนมจำปาดะนะคะ จำปาดะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หอมหวานเนาะ ปอกจำปาดะ เดี๋ยวก็จะทำขนม ไม่ค่อยจะทำกินนะคะ เพราะว่ามันยางเนาะ ยางมันเยอะ มันติดไม้ติดมือค่ะ นี่ค่ะ บางคนก็เอาขึ้นมาเป็นพวงเลยเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะจำปาดะเนาะ หอม จะทำอะไรนะ ใส่กะทินะ เขาเรียกว่าบด ทำกะทิอะไรนะ ใส่น้ำกะทิลงไปนะ เขาเรียกว่าคล้ายๆกล้วยบวชชีนั่นเนาะ มันก็อร่อยอยู่ค่ะ ต้มกะทิกินด้วยข้าวเหนียวเนาะ จำปาดะนะ ถ้าเป็นหนอนนะ พี่พินไม่เอาด้วยหรอก เพราะว่าหนอนก็จะดีดตักตักตักค่ะ วิ่งเลยค่ะ กลัว น่ากลัวมากถ้าเป็นหนอนเนาะ เขาจะดีดเลย หนอนดีดป๊อปป๊อปป๊อปไป <laughs> วิ่งหนีกันเตลิดเปิดเปินเลยค่ะ ลูกนี้ 16 เหรียญนะคะ จำปาดะจะแพงมากค่ะ ช่วงนี้ช่วงผลไม้เนาะ ทุเรียนอะไรก็มี โอเคมาค่ะ เรามาทอดขนมจำปาดะกันค่ะ นี่ค่ะ 16 เหรียญนะ แค่นี้ มาค่ะ พี่กวินก็ทำง่ายๆเนาะ แป้งสาลีเนาะ ตะปุงกันด้มนะคะ ไม่ใส่อะไรเยอะๆค่ะ เพราะบางทีเราใส่แป้งผสมเนาะ เดี๋ยวเวลามันเย็นนะมันจะแข็งกินไม่ได้ค่ะ ก็ไม่อยากจะใส่อะไรมากมายเนาะ แค่ใส่แป้งสาลีก็พอ ไม่ต้องกรอบก็ได้ค่ะ แบบว่าถ้าเราเอาจะทำกรอบเนาะ ใส่น้ำปูนอะไรมันก็กรอบหรอก แต่เวลากินไม่หมดเย็นนะมันจะเหนียว มันจะแข็งมากเลยค่ะ ก็ไม่อยากใส่อะไรเยอะๆเนาะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ พี่ควินเคยทดลองมาแล้วเนาะแป้งผสมอะไรมากมาย เวลาเย็นเนาะกินไม่ได้ค่ะ มันแข็ง แป้งสาลีเวลาเย็นมันจะ ถึงแม้ว่าจะนุ่มเนาะแต่ว่าก็อร่อยค่ะ กวนแป้งใส่น้ำมันก่อน กระทะร้อนแล้วค่ะ
Cuma.
จ่อจำปาดะกุ้ย เดี๋ยวนะพี่กินกวนแป้ง แป้งก็ไม่ต้องข้นเกินไปเนาะ ได้แล้วค่ะ แป้งก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ไม่ต้องอะไรเยอะขั้นตอนเยอะแยะเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็เอามาทอดด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ ทอดด้วยกัน ขนมจำปาดะนะคะ ถ้าเป็นภาษามาเลเซียเรียก kuih cempedak ถ้าภาษาจีนเขาเรียกจำปาดะก้อย <laughs> มันจะตะกลับกันเนาะจำปาดะก้อยนะคะ พี่ปิ้นทำจำปาดะก้อย ถ้าเป็นคนไทยมาเลเซียนะ เขาจะเรียกนุ่มจำดา ทำนุ่มจำดะนะคะ หอมมากเลยค่ะ เวลาเราผ่านเนาะเห็นคนอื่นเขาทำหอม หอมจะจนน้ำไหลหยดก็ได้เนาะ <laughs> ไอ้จำปาดะเนี่ยซื้อมาซ่อนไม่ได้เลยค่ะ เหมือนกับทุเรียนเลยเนาะหอมมากเลยค่ะ กระทะที่พี่กิ้นเคยใช้นะ กระทะที่กระจกสองหน้านั้นนะคะ พี่กิ้นเอามาใช้ที่นี่ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่มันที่เล็กเนาะกระทะแบบนั้นนะใช้แล้วมันจะกินพื้นที่เนาะก็เก็บเอาไว้ก่อนนะ เวลามีเทศกาลงานตรุษจีนหรือว่าอะไรเอามาหุงได้เนาะถ้าวันธรรมดาพี่กิ้นก็จะใช้กระทะแบบนี้เนาะ มันเราใช้อะไรเราก็ต้องดูกับที่กับทางที่เราอยู่เนาะว่าเราควรใช้อะไรบ้างเนาะกระทะใหญ่ใบใหญ่โตนั้นต้องเก็บเอาไว้ก่อนค่ะ ขนาดทำยังหอมเลยค่ะหอมไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ปิ้นส่งไปให้เนาะถ้าใครที่กินเป็นก็โอเคเนาะ <laughs> ถ้าใครที่กินไม่เป็นก็ไม่โอเคเนาะแต่ว่าขนมจำปาดะนี่จะหอมมากเลยค่ะ หอมนะ โอเค ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ Queen ก็ตักนะคะ ขนมจำปาดะนะคะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาค่ะน้องๆ ขนมจำปาดะของพี่ Queen สุกแล้วนะคะ เรามากินกับกาแฟยามเช้าค่ะ Kuih cempedak นะคะ Kuih cempedak ภาษามาเลเซียค่ะ ภาษาจีนฮกเกี้ยนเรียกจำปาดะ kuih นะคะ <laughs> ภาษาคนไทยมาเลเซียเรียกขนมจำดะนะคะ ถ้าภาษาคนไทยมาเลเซียข้างเหนือ ขนมจำดะ <laughs> มาค่ะ เรามากินขนมจำปาดะด้วยกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you Terima kasih ค่ะ